เกือบทุกงานนะครับหลายท่านหลายคนเหมือนกันนะครับ ผมว่าสิ่งต่างๆที่พวกเราได้เสียสละได้ทำกัน คงจะมี โอกาสที่จะ สนองเราในสิ่งที่ดีที่งามนะครับ อาจจะเป็น อยู่อย่างความร่มเย็นเป็นสุขหรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับเราจะไปหวังว่าจะต้องถูกลอตเตอรี่วันที่หนึ่งไม่ใช่นะครับเราเราทำยังไงก็แล้วแต่ให้มีความสุข สุขกายสุขใจอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ วันนี้นอกจากที่จะเป็น วันที่พวกเราได้รำถวายคุณย่าโม องค์ประจำ บ้านเมืองเก่า ตำบลโคราชของเรา วันนี้เป็นวัน มหาสงกรานต์นะครับวันที่สิบสาม เดือนเมษายนนะครับ ซึ่งถือว่า วันสงกรานต์นั้น ได้เริ่มมาตั้งแต่สมัยพระบรมไตรโลกนาถ นะครับใน สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองหลวงของ ไทยเรานะครับ เริ่มต้นมาในจุดตรงนั้นนะครับ เป็นเวลา เป็นร้อยปีนะครับ เราจะเห็นว่านอกจาก ไทยเราจะถือวันนี้เป็นวันสงกรานต์แล้ว ยังมีประเทศเพื่อนบ้านของเราอีกสามประเทศด้วยกันนะครับที่ถือวันนี้เป็นวันสงกรานต์เหมือนกันก็คือ ประเทศลาวนะครับ ประเทศเขมร เมียนมานะครับ รู้สึก อีกสามประเทศนะครับสามประเทศรวมของเราด้วยเป็นสี่ประเทศด้วยกันนะครับ ส่วนพวกเนปาลหรืออินเดียนั้นเขาไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับแต่ของเรานั้น ทำเหมือนกันสี่ประเทศนะครับวันนี้เป็นวัน มหาสงกรานต์เป็นวันสงกรานต์ซึ่งพวกเราเองจะได้ รดน้ำ พระพุทธ หรือพระสงฆ์นะครับนอกจากนั้นก็รดรดน้ำผู้สูงอายุเพื่อขอพรนะครับ ได้ทำตรงนั้นนะครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้เป็นวันอะไรครับ วันที่สิบสี่
วันครอบครัวค่ะ
ครับพรุ่งนี้เป็นวันครอบครัวครับ เป็นวันครอบครัวเราเราจะ อยู่กันยังไงทำยังไงให้มีความสุขในภายในครอบครัวของเรานะครับพรุ่งนี้วันครอบครัว วันที่สิบห้าเป็นวันอะไรครับ วันที่สิบห้าเป็นวันเถลิงศกนะครับเป็นวัน เริ่มปีใหม่ของไทยนะครับวันที่สิบห้าเพราะฉะนั้นในสามวันนี้ จึงเป็นวัน สำคัญ หยุดราชการไปถึงวันที่ สิบหกนะครับถึงวันที่สิบหกชดเชยไปอีก สองวันนะครับ ครับในโอกาสที่เป็นมงคลในวันนี้ ผมเองต้องขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจของคุณย่าของเราได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุข มีความสมหวังคิดประสงค์จำนงหมายในสิ่งไหน ก็ขอให้สมความปรารถนาทุกประการครับโชคดีครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กล่าวตามนะคะ โอมพรหมะ
โอมพรหมะ
พรหมะ
พรหมะ
นะโมมะ
นะโมมะ
นะโมธัมโม
นะโมธัมโม
ธัมโมมะนะมะ
ธัมโมมะนะมะ
มะอาเท้าสุรนารี
มะอาท้าวสุรนารี
โมโมนะ
โมโมนะ
โอมพรหมะ
โอมพรหมะ
พรหมะ
พรหมะ
นะโมมะ
นะโมมะ
นะโมธัมโม
นะโมธัมโม
ธัมโมมะ
ธัมโมมะ
นะมะ
นะมะ
มะอาเท้าสุรนารี
มะอาท้าวสุรนารี
โมโมนะ
โมโมนะ
โอมพรหมะ
โอมพรหมะ
พรหมะ
พรหมะ
นะโมมะ
นะโมมะ
นะโมธัมโม
นะโมธัมโม
ธัมโมมะ
ธัมโมมะ
นะมะ
นะมะ
มะอาเท้าสุรนารี
มะอาท้าวสุรนารี
โมโมนะ
โมโมนะ
เอ่ยนามตัวเองนะคะ ข้าพเจ้านางวิไลวรรณชินสูงเนิน และลูกสาวไอ้ลูกหลานชาวตำบลโคราช ได้มากราบขอพรคุณย่า องค์ประจำวัดปรางเมืองเก่าในวันนี้ หากข้าพเจ้า และ นางรำทั้งหลายได้กระทำการล่วงเกินด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ทั้งที่เจตนาหรือไม่ได้เจตนา ทั้งที่รู้เท่าถึงการและไม่ได้รู้เท่าถึงการก็ดี ขอให้คุณย่าโปรดอโหสิกรรม ยกโทษให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และขอให้คุณย่าประทานพรให้กับข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัว ตลอดจนชาวบ้านตำบลโคราชนี้ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัย คิดสิ่งใดขอให้สมประการทุกทุกทุกท่าน ขอให้สำเร็จผสมความปรารถนาด้วย ณ บัดนี้ ชาวโคราช ชาวตำบลโคราชและนางรำทั้งหลาย และชาวบ้านที่ใกล้เคียงจะมารำถวายแด่คุณย่า ขอให้คุณบ้าได้รับชม ณ บัดนี้